สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Thai drive ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ เทคโนโลยียานเกราะและนวัตกรรมยานพาหนะจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย ถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสุดยอดนวัตกรรมยานเกราะจากฝีมือของคนไทย ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในวงการทหารและเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ นั่นก็คือรถถังหลักรุ่นใหม่ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก หรือที่มีชื่อว่า K V หนึ่ง รถถังที่ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพบกไทยในยุคดิจิทัล K V หนึ่ง ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถถังที่ผลิตในประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีทางทหารของไทยอย่างแท้จริง จุดเด่นของมันคืออะไรแล้วทำไมถึงถูกขนานนามว่า ความหวังใหม่ของยุทธการไทย วันนี้เราจะพาไปหาคำตอบกัน เริ่มจากพื้นฐานเลย K V หนึ่ง ได้รับการออกแบบโดยความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ดี ที ไอ กับภาคเอกชนไทยที่เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมเครื่องกล โดยมีเป้าหมายเพื่อแทนที่รถถังเก่าหลายรุ่นที่ประจำการอยู่ในกองทัพบกในปัจจุบัน เช่น เอ็ม สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog และบางส่วนของ ที หกสิบเก้า ไอ ไอ K V หนึ่ง ใช้แนวคิด Modular Design หรือโครงสร้างแยกส่วนทำให้สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์หลักต่างๆได้ตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธระบบสื่อสารหรือแม้กระทั่งเกราะซึ่งออกแบบมาให้สามารถเพิ่มความหนา หรือเปลี่ยนเป็นวัสดุใหม่ได้ในอนาคต เครื่องยนต์ของ K V หนึ่ง เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบ วี สิบสอง กำลังสูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ทุรกันดาร ระบบการสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกทำให้การขับเคลื่อนในภูมิประเทศที่หลากหลายราบรื่นและมั่นคงกว่ารถถังรุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด ในด้านอาวุธหลัก K V หนึ่ง ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบ smoothbore ซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้ทุกชนิด รวมถึงสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้เช่นกัน ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ใช้กล้อง FLIR Forward Looking Infrared และระบบเลเซอร์วัดระยะที่แม่นยำ ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศแย่หรือกลางคืน อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญคือการใช้ เอ ไอ ในระบบควบคุมการยิงและระบบวิเคราะห์สนามรบ K V หนึ่ง สามารถประเมินภัยคุกคามได้อัตโนมัติ และแจ้งเตือนผู้ควบคุมในเวลาที่รวดเร็ว รวมทั้งสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันผ่านระบบติดตามแบบหลายมิติ ภายในรถถังออกแบบมาเพื่อความสะดวกของพลประจำรถทั้งสามนาย คือผู้บังคับการคนยิงและพลขับโดยมีหน้าจอสัมผัสแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมระบบทั้งหมดจากภายใน รวมถึงระบบปรับอากาศอัจฉริยะและระบบป้องกัน เอ็น บี ซี Nuclear Biological Chemical K V หนึ่ง ยังถูกออกแบบมาให้รองรับระบบไร้คนขับในอนาคต โดยสามารถอัปเกรดติดตั้งชุดควบคุมจากระยะไกล หรือแม้แต่ เอ ไอ เต็มรูปแบบที่สามารถเคลื่อนที่และโจมตีเป้าหมายโดยไม่ต้องมีคนขับเลยก็ได้ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบให้สามารถเชื่อมต่อกับระบบ ซี ซี ไอ เอส อาร์ ของกองทัพบกแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถส่งข้อมูลระหว่างกันได้อย่างแม่นยำและทันเวลา ทั้งยังสามารถสื่อสารกับโดรนลาดตระเวน หรือระบบตรวจจับทางอากาศเพื่อประสานงานในภารกิจรบได้อีกด้วย แม้ว่า K V หนึ่ง ยังอยู่ในขั้นตอนขององค์การทดลองและปรับปรุงบางส่วน แต่กองทัพบกไทยได้ประกาศแผนจัดหาจำนวนมากภายในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบ ซึ่งจะช่วยยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างมีนัยสำคัญ หลายฝ่ายมองว่า K V หนึ่ง อาจกลายเป็นต้นแบบในการส่งออกในอนาคต โดยเฉพาะประเทศในอาเซียนที่ต้องการรถถังประสิทธิภาพสูง ราคาย่อมเยาและสามารถซ่อมบำรุงในภูมิภาคได้เอง สุดท้ายนี้ K V หนึ่ง ไม่ได้เป็นแค่รถถังแต่เป็นก้าวแรกของยุคใหม่ที่ประเทศไทยเริ่มก้าวขึ้นมาเป็นผู้พัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยตนเอง และแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของวิศวกรไทยอย่างแท้จริง ถ้าคุณคิดว่า K V หนึ่ง จะเป็นจุดเปลี่ยนของอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ไทย อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Thai drive เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารยานยนต์และเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ